ตอนนี้เรา กำลังอยู่บนรถ MuvMi ค่ะ ที่เราเรียกผ่านแอปเนาะ เส้นทางของเราคือรับตั้งแต่จุฬา บอกยี่สิบแปด แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ บี ที เอส สนามกีฬา ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ นี่ โอ้ค่ะโอ้โหโอ้โห ตอนนี้ก็ เข้ามาถึงข้างในแล้ว สนามกีฬา โอ้ โอ้ อันนี้รถมีวิ่งตลอดไหมพี่หรือว่าปิดกี่โมงคะ สี่ทุ่มเหรอคะ อ๋อ โอเคค่ะ เวลาปักหมุดในแอปของ MuvMi ก็จะมีให้เราอยู่ประจำจุดต่างๆ ซึ่งกระจายอยู่ ทั่วเขตแล้วก็มีอยู่ในหลายย่านมากๆในกรุงเทพนะคะ ตอนนี้เราอยู่ย่าน จุฬาสามย่านเนาะ ก็คือแอเรียนี้ก็จะเป็น หนึ่งกลุ่มที่ MuvMi มีให้บริการ แล้วก็กระจายในพระนครก็มีค่ะ อ่า ใครที่ไปเที่ยววงเที่ยววัดเนี่ยก็น่าจะสะดวกนะสำหรับการใช้ MuvMi ตอนนี้เราทะลุผ่ามาถึงสนามกีฬา ข้างใน ที่เราอยู่นี้นะคะ แล้วก็ตรงหน้าก็คือทางขึ้นรถไฟฟ้า สนามกีฬาค่ะ มาถึงแล้ว สนามกีฬาทางออกประตูสองนะคะ บี ที เอส จุดที่พี่เขามาส่ง อ่า ขอบคุณค่ะพี่ ค่ะ อ๋อค่ะ อะไรนะคะ ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก เย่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 